จัดหนักมังงะ by Jookkui ภูมิใจเสนอ ด้ายแดงผูกรักบ้านอามากามิ นะครับมิโกะนะครับน่ารักมากๆเพื่อนๆที่ดูมังงะสายนี้อยู่แล้วใช่ไหมทุกคนรู้จักอยู่แล้วผมรู้จักมิโกะครั้งแรกคือเรื่องไอ้นี่ครับ เรื่องอินุยาชะคือก่อนหน้านั้นน่ะไม่เคยรู้จักเลยว่ามิโกะคืออะไรทำไมแบบว่าอยู่ศาลเจ้าทำไมต้องใส่ชุดแบบนี้นะครับจริงๆมิโกะก็ไม่เชิงว่าเป็นนักบวชนะครับเป็นเจ้าหน้าที่ศาลเจ้ามากกว่าแต่ว่าเวลาที่เขาวาดออกมาประมาณนี้ส่วนมากจะเป็นแบบสื่อไปทางว่าเป็นนักบวชประจำศาลเจ้านั้นโดยที่แบบไม่สามารถไปไหนได้ถือพรหมจรรย์อะไรประมาณนี้แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับมันไม่ได้ขนาดนั้นเพื่อนๆก็จะเห็นว่ามันในเล่ม2นะมันก็จะมีคนผู้หญิงอีกคนนึงใส่ชุดมิโกะมาช่วยขายของเหมือนกันซึ่งอันนั้นเขาก็เป็น ถ้าคนเห็นน่ะเขาก็นึกว่าเป็นมิโกะเหมือนกันใช่ไหมครับมันอาจจะมีหลายหลายระดับมั้งวัฒนธรรมของญี่ปุ่นน่ะบางทีเนาะเราก็ไม่ได้ทราบอะไรลึกซึ้งขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ผมก็จะไม่ confirm แล้วกันว่าเฮ้ยเขาเป็นนักบวชนะ ก็เขาเป็นมิโกะแล้วกัน <laughs> โอเคนะโอเคนะคุณสิทธิโชคบอกว่าด้ายแดงเล่มหนึ่งหายากจังครับใช่ทีแรกผมจะซื้อเล่มหนึ่งแล้วผมซื้อไม่ทันแล้วก็พอเล่ม2ออกปุ๊บเอ้ยหาเล่มหนึ่งไม่ได้ไม่ใช่นะบอกว่าเล่มหนึ่งเพิ่ง reprint ตอนนี้ขายเพียบ โอเคเป็นข่าวดีมากเล่มหนึ่ง reprint แล้วนะครับไปหาซื้อซะจริงๆอ่ะผมบอกก่อนเลยว่าเล่มหนึ่งอ่ะผมอ่านแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยฮาเลมอีกแล้วเหรออ่านเล่มหนึ่ง2ตอนแรกครับเรารู้สึกว่ามันเฉยๆแต่พอเล่ม2ออกปุ๊บเอ้ยมันน่ารักว่ะ <laughs> เล่มปกเล่ม2นี่คือคนน้องอันนี้คือปกเล่มหนึ่งนะครับนี่คือปกเล่ม2ผมสลับไว้อย่างนี้ดีกว่าเล่มหนึ่งไว้ซ้ายดีกว่ามันจะได้เรียง1 2นะครับผมบอกเลยว่าสำหรับค่ายนี้นะครับค่ายรักพิมพ์เนี่ยนะครับถ้าเพื่อนๆเจอเล่มหนึ่งปั๊บ เห็นหน้าปกปุ๊บ ชอบถูกใจซื้อเลยครับซื้อเลยซื้อเลยซื้อไว้ก่อนเลยถ้าเอามาอ่านแล้วไม่ชอบใจไปขายมือสองได้ครับราคาตกไม่เยอะหรือบางทีอาจจะกำไรด้วยนะครับบอกเลยนะครับไม่มีขาดทุนนะครับ คุณพิชนะบอกว่าอ่านแล้วนึกถึงเลิฟพีนะยังไงไม่รู้ถามผมเหรอผมนึกถึงเรื่องเนี้ย คาเฟ่นี้มีนางฟ้ามาเสิร์ฟผมรู้สึกประมาณนี้รู้สึกเหมือนแบบ แฝดห้าอะไรประมาณนี้ครับแต่นี่มันมี3คนพี่น้องครับสำหรับเรื่องนี้ ด้ายแดงผูกรักบ้านอามากามิทีแรกผมผ่านไปแล้วแต่ว่าพอเฮ้ยเล่ม2มันออกไวว่ะปรากฏว่าผมอ่านเล่ม1เล่ม2แล้วมันโอ้มันย่อยง่ายมันสนุกมัน อิ่มเอมใจครับใช้คำนี้อ่านแล้วมันอิ่มเอมใจเล่มหนึ่งนะเปิดให้ดูก่อนนะครับปกใน น่ารัก น่ารักนะครับนี่ทำท่าเหมือนแมวเหมียวแมวเหมียวเง่ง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 อะไรประมาณนี้นะครับน่ารักดีนะครับปกหลังไม่มีอะไรนะครับตัวนี้เรท15บวก15บวกสารสัมพันธ์กับมิโกะภายใต้ชายคาเดียวกันเรื่องราวความรักกับปาฏิหาริย์ได้เปิดม่านขึ้นแล้ว ถามผมว่า ทำไมผมเทียบกับเรื่องนี้แล้วก็คุณเพชรน้อยเทียบกับเลอพีนะใช่ไหมครับ ผมเทียบกับเรื่องนี้คาเฟ่นี้มีนางฟ้ามาเสิร์ฟเพราะว่าทำไมครับเพราะว่าเรื่องนี้นะครับนายพระเอกของเรา นะครับนี่ เปิดมาจริงๆผมว่าหน้านี้ควรจะเป็นหน้าสีนะครับควรจะเป็นหน้าสีถ้าเป็นหน้าสีคือแบบโอ้โห จะกราบรักพิมพ์เลย <laughs> คือเสียดายไงหน้านี้มันควรจะเป็นหน้าสีครับ นะครับนายหนุ่มคนนี้นะครับ อยู่สถานสงเคราะห์เด็กบ้านคิเซกินะครับพูดง่ายๆก็คือเป็นเด็กกำพร้านั่นแหละไม่มีตังค์นะครับโดยที่สปอนเซอร์ของ สถานสงเคราะห์นี่คือศาลเจ้านี้ครับบริจาคเงินให้เพื่อแบบว่าทำให้สถานสงเคราะห์นี้ยังดำเนินการได้อยู่นะครับ โดยที่เจ้าของเอาผู้ดูแลเป็นคุณหมอผู้หญิงนะครับบอกว่าให้ นายพระเอกเนี่ยย้ายไปอยู่ที่ ศาลเจ้าเนี่ยครับ ปรากฏว่า มาปุ๊บเจอสามคนนี้นะเปิดมาก็โอ้โหบักแตงโมแล้ว <laughs> ใช่ไหมครับเปิดมาก็บักแตงโมแล้วฮะสามคนนี้เป็นมิโกะอยู่ที่ศาลเจ้านี้กำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่ครับนี่ฮะ นี่ก็ตกใจว่าเอ๊ะทำไมมาแบบว่าก็แนะนำครับนี่คนเล็กอามากามิอาซาฮิอายุ14ปีมัธยมต้นน่ารักนะครับคนรองอามากามิยูนะ17ปีม.ปลายแล้วก็พี่สาวอยู่ไหนเนี่ยพี่สาวเนี่ยบักแตงโมเลยครับนี่ลูกสาวคนโตอามากามิยาเอะอายุ20นักศึกษามหาวิทยาลัย บักแตงโมนะครับส่วนเจ้าคนที่มาอาศัยพระเอกของเราเนี่ยฮะอูริว17ปี นะครับนี่ โดยที่เขาเปิดมาก็แบบเนี่ยครับมีแบบจังหวะโบ๊ะบะ โบ๊ะบะโบ๊ะบะอะไรประมาณนี้จะมีจังหวะอย่างนี้ประมาณ3รอบนะครับซึ่งเราชอบใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นชายหญิงไงมันไม่ใช่ชายชายเหมือนเรื่องอื่นใช่ป่ะ นะครับอันนี้ชอบนะครับแล้วก็ผ่านมาประมาณตอนหรือ2ตอนประมาณนี้ครับก็ถึงจะมาเข้าเนื้อเรื่องว่าคุณปู่ฮะคุณปู่เจ้าของศาลเจ้าเนี้ยเขาบอกว่าจะให้เจ้าอูริวเนี่ยคือมาเป็นผู้สืบทอดครับพูดง่ายๆคือปู่แก่แล้วมีหลานผู้หญิงอยู่3คน การที่จะสืบทอดศาลเจ้าได้ก็ต้องมีคนมามีผู้ชายมาทำต่อครับพูดง่ายๆก็คือหาหลานเขยนะครับไอ ตัวเอกของเราเลยแบบโอ้โหส้มหล่นไม่ใช่ส้มหล่นอย่างเดียวแตงโมหล่นด้วยคุณปู่เขาก็บอกว่าให้พระเอกของเราครับเลือกแต่งงานสักคนหนึ่งในพี่น้อง3คนนี้แล้วก็จะยกศาลเจ้าให้แล้วก็ฝากดูแลศาลเจ้าด้วยโอ้โห ฮาเร็มนะครับพอได้ยินเนื้อเรื่องแค่นี้ใช่ไหมทุกคนฮะ รออะไรฮะไปซื้อเลยครับ <laughs> ใช่ป่ะ นะครับด้วยความที่เขาเป็นอยู่ในศาลเจ้าเนอะเขาก็จะแบบว่าพูดถึงเทพลักซ่อนอะไรอย่างงี้บ้างนิดหน่อยเวลาเขาหาไม่เจอเขาบอกว่าเทพลักซ่อนเอาไปหรือเปล่านะครับนี่ในเล่มแรกก็ยังไม่มีอะไรมากสักเท่าไหร่แต่ว่าพอในเล่ม2หรือปลายเล่ม1ประมาณนี้เขาก็จะมีปัญหาว่าทาง ศาลเจ้าเนี้ยก็มีปัญหาเรื่องการเงินเหมือนกัน ศาลเจ้านี้ก็มีสปอนเซอร์อีกทีเหมือนกันซึ่งแบบเป็นคนใหญ่คนโตเป็นคนมีชื่อเสียงเป็นนักการเมืองอะไรประมาณนี้ของในเรื่องนะครับซึ่งถ้าศาลเจ้าเนี้ยมีคนมาเยอะ เขาก็เหมือนแบบ เหมือนจะได้ชื่อเสียงไปด้วยชื่อเสียงของครอบครัวตระกูลแบบนักการเมืองของเขาอ่ะก็จะได้ชื่อเสียงไปด้วยว่าเขาเป็นแบบ ผู้บริจาคให้ศาลเจ้านี้นะก็เลยแบบศาลเจ้าก็เลยแบบ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของ บุคคลประชาชนอะไรประมาณนี้ด้วยครับ อ้าวผมใส่กลับหัว นะครับมันก็เลยเป็นที่มาว่า จะทำยังไงล่ะให้ มีเงินสปอนเซอร์ยังอยู่นะครับเจ้าพระเอกของเรามันเลยดันไปหลุดปากว่า มันจะทำให้คนมา 5,000 คนในงานเทศกาลนะครับก็ นั่นแหละครับดูเหมือนพระเอกเรามันจะรับปากโพล่งๆแต่ว่ามันก็ พยายามครับ ก็ตามเนื้อเรื่องแหละครับใช้โซเชียลแล้วก็มี ปฏิสัมพันธ์กับทั้ง3คนนะครับมันก็เลยกลายเป็นว่า เหมือนเป็นฮาเร็มครับไม่รู้ว่าใครชอบใครทั้ง3คนก็ค่อยๆชอบนายพระเอกของเราคนนี้เรื่อยๆนะครับแต่ว่าทั้ง3คนนี้เป็นพี่น้องกันซึ่งผมว่าแปลกอย่างหนึ่งทำไม3คนนี้เป็นพี่น้องกันแต่ผมคนละสีทำไมเป็นพี่น้องกันนามสกุลเดียวกันด้วยนะแต่ผมคนละสี ใช่ไหมฮะมันก็จะแปลกนิดนึงนะครับก็น่ารักทั้ง3คนเรื่องนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าอ่านแล้วรู้สึกถึงเรื่องนี้นะครับเรื่องนี้ก็คือคาเฟ่นี้มีนางฟ้ามาเสิร์ฟโดยที่เนื้อเรื่องของคาเฟ่นี้มีนางฟ้ามาเสิร์ฟเนี่ยคือพระเอกเราได้มรดกจากคุณยายไปร้านคาเฟ่ซึ่งมี ผู้หญิง5คนนี้มาขออาศัยอยู่ด้วยนะครับก็เลยต้องดูแลผู้หญิง5คนนี้ด้วยก็ ทำนองเดียวกันแหละคล้ายๆกันก็ฮาเลมส่วนตัวนั่นเองนะครับก็รู้สึกดีอันนี้เนี่ย เนื้อเรื่องผมอ่านแล้วผู้วาดเนี่ยคือโคจิไซโอเนี่ย เนื้อเรื่องเขาแบบมันล่องลอยอ่ะมันล่องลอยเหมือนคนวาดคิดอะไรไม่ออกอยากจะขายแค่ฮาเลมอะไรประมาณนี้แต่ว่าเรื่องนี้นอกจากขายฮาเลมแล้วเนี่ยมันไม่รู้ดิผมรู้สึกว่าเฮ้ย เหตุผลมันง่ายๆอ่ะคุณปู่แก่แล้วไม่มีลูกก็คือมีหลานผู้หญิงแค่3คนเพราะฉะนั้นเลยต้องหาหลานเขยมาแต่งงานเพื่อจะสืบทอดแค่นั้นเองครับคือผมรู้สึกว่าเหตุผลมันรับได้อะไม่เหมือนกับอะไรนะแผนสมรสไม่สมเลิฟมันไม่สมเหตุสมผลมันก็เลยแบบความสนุกมันก็เลยลดลงเยอะถึงแม้เขาจะวาดสวยอะไรอย่างนี้ก็ตามคุณพิชโนบอกว่าใช่เลยคู่แรกน่าจะทำเป็นหน้าสีใช่ไหมครับเนี่ยนะครับมี2หน้าที่หน้าทำเป็นหน้าสีคือหน้านี้ กับหน้านี้ <laughs> ใช่ไหมครับอันนี้ควรจะทำเป็นหน้าสีโอเคนะครับเรื่องนี้ประมาณนี้ผมรู้สึกว่าดีงามนะครับให้ 8.5 คะแนนนะครับด้วยเนื้อเรื่องดีนะครับสมเหตุสมผลมีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงนะครับเพราะว่าทำไมเพราะว่าคนญี่ปุ่นอ่ะก็ไม่ค่อยมีลูก เหมือนกันนะครับถึงมีลูกก็แบบเนี่ยใน กรณีนี้เนี่ยเขาไม่มีลูกชายซึ่งลูกชายของญี่ปุ่นเนี่ยสำคัญมากนะครับลูกชายของญี่ปุ่นสำคัญมากคือแบบเหมือนกับเป็นผู้สืบทอดอ่ะ ใช่ไหมครับก็ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะคล้ายๆจีนสมัยก่อนที่แบบว่าอยากได้ลูกชายเพื่อสืบทอดนะครับก็อย่างที่บอกแหละก็พอจะเป็นไปได้มาเลยทำให้อินมากขึ้นรู้สึกสนุกมากขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ผมชอบมากกว่าอีเรื่องนี้นะคาเฟ่นี้มีนางฟ้ามาเสิร์ฟมันเหมือนแบบมันไม่ค่อยพูดถึงอะไรคือแบบว่าก็มารับหน้าที่ต่อจากคุณยายอะไรประมาณนี้แล้วก็5คนนี้ผมว่ามันไม่น่ารักเท่าสามพี่น้องเนี่ยครับเพราะว่าอย่างที่บอกครับ5คนนี้มันก็อายุประมาณพอๆกันใช่ไหมครับแต่ว่า3คนนี้มันเป็นแบบพี่สาวอายุ20คนกลางอายุ17ซึ่งอายุเท่ากับพระเอกแล้วคนเล็กก็เป็นเด็กม.ต้นมาดูแบบ พญาเทครัวแบบกวาดเรียบ3คนอะไรประมาณนี้มันก็จะแบบอีก feel นึงอะครับ ใช่ไหมครับผมรู้สึกว่ายิ้มมุมปากอะความเขินความฟินน่ะมันจะมากกว่าไอ้นางคาเฟ่นี้มีนางฟ้ามาเสิร์ฟครับในราคาที่ถูกกว่าด้วยนะ <laughs> นะครับอ่ะนะครับให้ดูลายเส้นอีกทีนะครับนี่ฮะใส่ชุดมิโกะก็จะน่ารักใส่ชุดยูกะตะก็น่ารักแต่น่ารักที่สุดคือชุดนี้ไม่รู้ว่าทำไมว่ามันเปิดแล้วมันติดหน้านี้ตลอดนะครับนี่หน้าหนึ่งแล้วก็หน้าที่ดีที่สุดของเล่มหนึ่ง <laughs> นะครับก็น่ารักดีน่ารักดีอย่าหาว่าผมลามกหรือหัวงูเลยนะเขาก็ชุดเขาสวยดีไงลายสวยดีน่ารักส่วนเล่มสองก็จะแบบดราม่าเล็กๆคือแบบว่าไอ้เจ้าของคนที่บอกว่าให้เงินนะครับคนที่เป็นสปอนเซอร์รายใหญ่คนที่ให้เงินก็แบบเหมือนจะมาแกล้งนิดหน่อยอะไรประมาณนี้ก็สนุกดีครับ
สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ แชร์ คอมเมนต์ Subscribe จัดหนักมังงะ by Jookkui สวัสดีครับ